สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สู่ทีม Global Product and Platform ค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์ Finansia Syrus จำกัดมหาชนค่ะ และวันนี้ค่ะ จิ๊บทิตินาบูรณกิจเจริญค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จิ๊บมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งค่ะ จากทีม Global ค่ะ คุณเคลลี่เหนียนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเคลลี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้เราเห็นคุณเคลลี่ที่ไรเนี่ยรับรองเลยว่าจะต้องนำสิ่งดีๆต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบซื้อขายนะคะ Finansia Global Connex มานำเสนอแน่นอนค่ะ วันนี้คุณเคลลี่ได้ข่าวว่าจะมานำเสนอในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว EP นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ลี่ก็จะแนะนำฟังก์ชันที่น่าสนใจค่ะของตัวระบบใหม่ค่ะ Finansia Global Connex ค่ะ
อย่างนั้นรบกวนไปที่ฟังก์ชันแรกเลยค่ะ
ก็คือฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชัน Add Exchange หรือว่าเพิ่มตลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งเท่าที่เคลลี่เล่า EP ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือทางระบบ Finansia Global Connex ค่ะ สามารถรองรับการเทรดออนไลน์ของทั้งหมด 29 ตลาดนะคะ แต่เนื่องด้วยบรรจุแพ็กเกจหลักของ Finansia Global Connex ตอนนี้นะคะ ได้แค่ 6 ตลาดเองก็คือ US ฮ่องกง เวียดนาม จีน ออสเตรเลีย แล้วก็ยุโรปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ลูกค้าอยากเทรดตลาดอื่นๆนะคะ อาจจะต้องเข้ามาที่ระบบของ Finansia Global Connex นะคะ แล้วก็ทำการเพิ่มตลาดนะคะ
โอ้โห อย่างนั้นต้องรบกวนคุณเคลลี่เลยค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มตลาดว่าทำยังไงคะง่ายไหมคะ
ง่ายนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน5
ค่ะ
วินาทีค่ะลูกค้าสามารถเพิ่มตลาดนี้เองค่ะ
โอ้ ค่ะ อย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลารบกวนคุณเคลลี่ช่วยนำเสนอให้ดูนิดนึงค่ะให้คุณผู้ชมดูนิดนึงเลยค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ลี่ขอสาธิตวิธีการเพิ่มตลาดในตัวระบบ Finansia Global Connex นะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะคะ ว่าในส่วนของตัวระบบนะคะ Finansia Global Connex ค่ะสามารถดูตลาดนะคะ ได้สูงสุดถึง 29 ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณเคลลี่จะสาธิตนิดนึงค่ะเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้นะคะ คุณเคลลี่ก็แชร์ในส่วนของหน้าหลักนะคะ ของตัวระบบให้ดูแล้วค่ะอย่างนั้นรบกวนคุณเคลลี่ต่อเลยค่ะ
ค่ะ สมมุติว่าลูกค้าต้องการเทรดหุ้นตลาดอินโดฟิลิปปินส์หรือว่าตลาด UK ค่ะหรือว่าตลาดญี่ปุ่นสิงคโปร์ก็ตามนะคะคุณลูกค้าสามารถไปเพิ่มตลาดง่ายๆเลยค่ะ ไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเลือก setting นะคะ จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็เลือกกับคำว่า add exchange นะคะ ตรงหน้านี้นะคะก็จะแสดงตลาดที่เหลือค่ะ ที่ทาง Finansia Global Connex ค่ะให้บริการ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณลูกค้าต้องการเทรดหุ้นในตลาดสิงคโปร์หรือว่าอินโดหรือว่า UK ค่ะสามารถกด submit ได้เลยค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เคลลี่ต้องการเทรดหุ้นตลาดสิงคโปร์นะคะ กดไปที่ submit เลยค่ะ แล้วก็ตัวระบบมันก็จะการแจ้งเตือนว่าsubmit สำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าแค่ log out แล้วก็ log in ใหม่ค่ะ ตัวระบบมันก็จะ add เข้าศึกษาเพิ่มตลาดสิงคโปร์เข้าในระบบเทรดลูกค้าค่ะ
อ๋อเพราะ
ง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าแค่กดตัว Submit Add เพิ่มเติมก็สามารถ add ตลาดต่างๆ ได้อีกมากมายเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะว่าพอ add แล้วนะคะ คุณเคลลี่แนะนำนิดนึงว่าจะต้องมีการ login และ log out อีกครั้งเพื่อให้ระบบนะคะ ในการจำตลาดนิดนึงนะคะ ครั้งต่อไปค่ะพอคุณผู้ชมเข้ามานะคะ ก็จะสามารถที่จะดูตลาดที่คุณผู้ชม add เพิ่มไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะโหเราได้ในส่วนของอันแรกแล้ว เราไปดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เราไปต่อเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่อมานะคะคือฟังก์ชันที่ 2 เลยค่ะรบกวนคุณเคลลี่ช่วยแนะนำต่อเลยค่ะ
ค่ะฟังก์ชันที่ 2 ก็คือฟังก์ชัน Subscribe ตัว Real Time Market Data นะคะจากที่เรา EP ก่อนหน้านั้นนะคะ ส่วนใหญ่ Market Data ที่ลูกค้าเห็นในตัว Finansia Global Connex นะคะ ก็จะล่าช้า 15 นาทีค่ะ แต่ที่เนี้ยลูกค้าสามารถไปดูราคา Real Time ได้ค่ะ โดยที่กดตรงที่ current package ค่ะ แล้วก็ ลูกค้าสามารถเลือกตลาดที่ลูกค้าต้องการค่ะ ซึ่งทำง่ายมากเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวคือรีขอสาธิตวิธีการเลือก package นะคะ
ได้เลยค่ะคุณเคลลี่คะอย่างนั้นรบกวนคุณเคลลี่ช่วยโชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดหลาย ๆ ท่านนะคะ อยากดูในส่วนของหุ้นนะคะ real time เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างคะแล้วคุณเคลลี่ช่วยแชร์ให้ดูนิดนึงค่ะได้ข่าวว่ารับรองเลยว่าง่ายเพียงปลายนิ้วอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมนะคะ เราไปที่หน้าจอหลักของ Finansia Global Connex นะคะ แล้วก็รูปไอคอนฟันเฟืองอยู่ตรงขวาบนนะคะ จากนั้นเลือก Setting นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Current Package สำหรับลูกค้าที่เป็นนักลงทุนตลาดหุ้น US นะคะ สามารถเลือก Real Time Data ค่ะ ตรงที่ตลาดค่ะ อย่างเช่นถ้า US นะคะ ตอนนี้เราก็มี 3 ตลาด หนึ่งก็คือนิวยอร์กสองก็คือ NASDAQ สามคือ Amex ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกตลาดที่ต้องการนะคะ แล้วก็ตรง type นะคะ สามารถเลือกว่าเป็น level 1นะคะ
ก็อย่างที่คุณเคลลี่เคยเล่าไปก่อนหน้าใน EP ก่อนๆนะคะ ว่าสามารถที่จะเลือกทั้ง level 1หรือ level 2นะคะ ตามในส่วนที่แล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะดูว่าจะดูในส่วนของอีกระบบเท่าไหร่ใช่ไหมคะดูอยากดูกี่อันนะคะหลังจากนั้นลองกดดูเป็น level 1แล้วยังไงต่อคะคุณเคลลี่
ค่ะหลังจากที่ลูกค้ากด Real Time Level 1 หรือ Level 2 ที่ต้องการแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงทางระบบค่ะมันก็จะแสดงตัวค่า fee ค่ะหรือว่าค่า
ค่ะปี
subscription fee ซึ่งตรงนี้มันก็จะคิดเป็นรายเดือนนะคะอย่างเช่นที่ขอยกตัวอย่างเป็นของตลาดฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
ตรง delay สามารถกดตรงที่ลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วก็มันก็จะมี Real Time Level 1 Level 2 สมมุติว่าลูกค้าอยากสมมุติว่าเคลลี่อยากดู 5 bid 5 ask สามารถเลือกตรงที่
ค่ะ
Real Time Level 2 ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรง fee นะคะ อย่างเช่นของตลาดฮ่องกงเราใช้สกุลเงิน HKD ในการชำระเงินใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลือกเป็น HKD ได้เลย
อืม
แล้วก็เลือกไปเลเวล2อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้มันก็จะแสดงค่า subscription fee เป็นรายเดือนนะคะ ตรงนี้หมายความว่าถ้าหากว่าเคลลี่อยากดู real time ของตลาดฮ่องกงอะค่ะเลเวล2เคลลี่จะต้องชำระ2ล้านดอลลาร์ฮ่องกงเป็นรายเดือนค่ะ ถ้าหากว่าตกลงกับค่า fee แล้วสามารถกด I agree นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ
อืม
เป็นของที่อยู่ที่ไหน เช่น สามารถพิมพ์ว่า Thailand ก็พอค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นกด I agree continue ค่ะ หลังจากนั้นค่ะระบบเขาก็จะทำการหักเงิน
ค่ะ
200 ดอลลาร์ฮ่องกงในบัญชีของลูกค้า แล้วก็หลังจากนั้นคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูระบบเพื่อไปดูราคา real time ค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ก็ดูไม่ยากเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะดูราคาเรียลไทม์นะคะ ก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าคุณผู้ชมเลือกตลาดไหนก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะ ในส่วนของเรื่องของค่า fee ต่างๆนะคะเขาก็จะมีแสดงให้เราเห็นอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกเลเวล1หรือเลเวล2นะคะแล้วก็ยังมีสกุลต่างๆให้เราดูด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะกด I agree ในการยอมรับนะคะเงื่อนไขต่างๆนะคะ ระบบก็จะหักนะคะ เงินจากทางบัญชีของคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ โอ้โห งั้นเราไปในส่วนของตัวฟังก์ชันต่อไปเลยดีไหมคะคุณเคลลี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดูง่ายนะคะ เราไปหลายฟังก์ชันแล้วนะคะฟังก์ชันต่อไปเป็นอะไรบ้างคะคุณเคลลี่
ฟังก์ชันที่ 3 ค่ะถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ล้ำมากสำหรับของระบบ Finansia Global Connex นะคะ ก็คือการแปลงสกุลนี้เองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณลูกค้าค่ะหรือว่านักลงทุนค่ะสามารถแปลงสกุลเงินได้ด้วยตัวเองค่ะ ผ่านตัวระบบ Finansia Global Connex ค่ะ
โอ้ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะคุณทิพย์
ไม่ยากเลยค่ะงั้นต้องโชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงค่ะว่าคนนักลงทุนหรือผู้ที่สนใจสามารถที่จะแปลงสกุลเงินเองได้ด้วยใช่ไหมคะผ่านระบบออนไลน์เลยไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเคลลี่ขอสาธิตวิธีการแปลงสกุลเงินได้ด้วยตัวเองผ่านตัวระบบ Finansia Global Connex นะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะเราไปที่หน้าจอหลักของ Finansia Global Connex นะคะ แล้วก็กดตรงเลขบวกตรงนี้ค่ะ ตรงข้างๆ
ค่ะ
Console นะคะ แล้วก็ไปที่
ค่ะ
Trading ค่ะ แล้วก็ไปที่ Request
อืม
หน้านี้ค่ะก็จะแสดงสกุลเงินที่นักลงทุนหรือว่า ลูกค้าค่ะต้องการในสกุลเงิน อย่างเช่นในกรณีที่เคลลี่อยากแปลง 100 USD ไปเป็นดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ ตรงฝั่งซ้ายมือนะคะเคลลี่ก็จะเลือกเป็นสกุลเงิน USD ค่ะ
ค่ะ
เคลลี่ต้องการแปลง 100 USD นะคะ ก็พิมพ์คำว่า 100 USD ค่ะ แล้วก็ตรงฝั่งขวามือนะคะ สามารถเลือกเป็นสกุลเงินต้องการ อย่างเช่นในกรณีนี้คือเคลลี่อยากแปลงเป็นสกุลเงินฮ่องกงก็เลือกไปที่สกุลเงิน HKD ได้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่า exchange rate ค่ะตรงนี้มันก็จะแสดง rate ที่ ระบบจะใช้ในการแปลงสกุลเงินค่ะ แล้วก็จำนวนเงินที่แปลงได้เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าเราตกลงกับ rate กับจำนวนเงินเท่านี้ค่ะ แค่กด submit ค่ะ แค่นี้เองค่ะคุณจิ๊บ
ก็จะเรียบร้อยโอ้
ใช่ค่ะ
คุณเคลลี่คะมีคำถามจากทางผู้ชมทางบ้านค่ะบอกว่าแปลงได้ทุกสกุลเงินเลยหรือเปล่าคะ
ถือว่าแปลงได้แทบทุกสกุลเงินเลยนะคะยกเว้นสกุลเงินเวียดนามดองค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะมีนิดนึงนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาในการแปลงสกุลเงินเนาะ โอ้โหสามารถแปลงเองได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากทางออนไลน์เลย อย่างนั้นเราไปในส่วนของฟังก์ชันต่อไปเลยนะคะ มีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจจริงไหมคะ ฟังก์ชันต่อไปเลยค่ะคุณเคลลี่
ค่ะฟังก์ชันต่อไปก็คือการสร้าง watch list นะคะ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกับนักลงทุนนะเนาะก็คือถ้านักลงทุนอยากจะสร้าง
ค่ะ
watch list แล้วก็ add รายชื่อหุ้นนะคะที่อยากติดตามการเคลื่อนไหวของราคาค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะขอสาธิตให้ดูนะคะ
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยสนใจเพราะว่าฟังก์ชันนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะสนใจเฉพาะหุ้นนะคะ ที่เราจับตามองเฉยๆเนาะคุณเคลลี่เนาะก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างนั้นรบกวนคุณเคลลี่ลองโชว์ให้ดูนิดนึงค่ะว่าสามารถที่ทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเหมือนเดิมนะคะ ไปที่หน้าจอหลักของ Finansia Global Connex นะคะ แล้วก็ฝั่งขวาบนค่ะ ก็จะมีหน้าจอ Watch List ค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าให้คุณลูกค้านะคะ กดตรงที่รูปฟันเฟืองค่ะ แล้วก็เลื่อนลงไปที่สร้าง New Watch List ค่ะ ตรงนี้อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างว่าสร้างเป็น test 1นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ หน้าจอตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น Watch List ใหม่ที่เราเพิ่งสร้างนี่เองค่ะแล้วก็หลังจากนั้นสมมติว่าทีนี้ชอบหุ้นเวียดนามใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็พิมพ์คำก็ search ชื่อหุ้นนะคะที่เราต้องการจะติดตามค่ะ อย่างเช่น MSN
ค่ะ
แล้วก็เลือกหุ้นของตลาดเวียดนามหรือว่าตลาดอื่นที่ นักลงทุนอยากติดตามใช่ค่ะ
เราสนใจ ค่ะ อันนี้สามารถ add ได้สูงสุดเท่าไหร่คะติดตามได้เท่าไหร่คะ
ไม่มี limit เลยค่ะ คือลูกค้าสามารถสร้างกี่ watch list ก็ได้ แล้วก็ในแต่ละ watch list สามารถ add กี่หุ้นก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลย
โอ้ สุดยอดแบบเหมือนสโลแกนไม่มี limit ชีวิตเต็มร้อย <laughs> ก็คือสามารถที่จะติดตามอะไรก็คือสามารถแยก
ไม่ใช่ไหม ใช่
segment ต่างๆที่คุณลูกค้าสนใจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นนะคะ เราไปดูในส่วนของตัวฟังก์ชันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะว่าอย่างไรบ้างคะเพราะว่ายังมีอีกหลายฟังก์ชันนะคะที่คุณเคลลี่มานำเสนอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในฟังก์ชันของตัว portfolio ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณเคลลี่
ค่ะตัวฟังก์ชัน Portfolio นะคะก็จะแสดงพอร์ตลงทุนของลูกค้าค่ะ แล้วก็แสดงจำนวนเงินคงเหลือ แล้วก็มูลค่าหุ้นปัจจุบันนะคะ
หลักๆเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยคุณเคลลี่คะเล่านิดนึงค่ะว่าเห็นบอกว่าสามารถที่จะ export ต่างๆ ข้อมูลออกมาเป็น PDF ให้คุณผู้ชมหรือนักลงทุนหลายๆท่านที่ไปดูได้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ คือผู้ลูกค้าสามารถติดตามแล้วก็สามารถ export ไปเป็นไฟล์ PDF ให้กับลูกค้า บันทึกไว้ได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการดูนะคะก็คือไปที่ตัวรูปบุตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Portfolio อะค่ะ ค่ะหลังจากที่กด Portfolio เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าถือหุ้นอยู่แล้วนะคะ ตรงหน้านี้ก็จะแสดงมูลค่าของคุณลูกค้าว่าตอนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ หรือว่าถ้าหากว่าคุณลูกค้ามีรายการเทรดนะคะ สามารถกดตรงที่เทรดก็ได้ ตรงนั้นนี้ก็จะแสดงรายการซื้อขายของลูกค้าในเวลาที่ผ่านมาค่ะ หรือไม่ก็กดตรงที่ statement ค่ะ เพื่อ export ไปเป็นไฟล์ค่ะ ให้ลูกค้าบันทึกข้อมูลค่ะ
โอ้ยก็ง่ายๆเลยนะคุณเคลลี่คือลูกค้าสามารถที่จะดูฟังก์ชันนี้ได้เลยใช่ไหมคะกลับเข้าไปแค่ดูในส่วนของตัว
ค่ะ
portfolio เท่านั้นนะคะเอาละค่ะเราเหมือนจะใกล้ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วค่ะคุณเคลลี่คะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Manual Guide เป็น
ก็คือถ้าหากว่าคุณลูกค้าไม่รู้ว่าจะตั้งออเดอร์ยังไง หรือว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไงค่ะ สามารถไปที่ Manual Guide ค่ะ แล้วก็ดูว่าวิธีการใช้งานยังไงค่ะ
ค่ะแต่ว่าหลักๆอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะคุณเคลลี่ถูกต้องไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะต้องจิ๊บนะคะต้องขอขอบคุณคุณเคลลี่มากๆเลยนะคะผู้เชี่ยวชาญจากทีม
ค่ะใช่ค่ะ
Global ค่ะแล้ว EP นี้นะคะก็เป็น EP สุดท้ายนะคะจากทีม Global นะคะแต่ยังไงค่ะหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะจะติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะจากทีม Global อีกครั้งหนึ่งนะคะในลำดับต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะจิ๊บและคุณเคลลี่ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ